สวัสดีครับผมการจากช่องการ Ultra Anime คลิปนี้ก็ จะเป็นความรู้สึกหลังดูแล้วก็ประเด็นเกี่ยวกับ Ultraman trigger ในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ เนื้อหาในตอนนี้ก็จะมีจะมีจุดเชื่อมของตอนที่แล้วนั่นก็คือ การต่อสู้ในตอนที่แล้ว Ultraman ทริก Ultraman trigger ก็สู้กับ บาริไกเลอร์ที่ ใช้สายใช้สายฟ้าแล้วเนาะ การการต่อสู้นั้นก็ไปทำให้สัตว์ประหลาดสองตัวได้ตื่นขึ้นมานั่นก็คือ อาโบลัสแล้วแล้ว แล้วก็บาบิร่าเนาะ เคนเคน อืมเคนโกะที่เผลอโดนอะไรฟอฟองของอาโบลัสไปเนี่ย อืมปกปกติแล้วฉากนี้เนี่ยมันต้อง แปลงร่างออกออกไปสู้แล้วล่ะนะครับแต่ทำไมถึง ไม่ ไม่โผล่มา หรือเป็นเพราะว่าบทที่ต้องปูให้ พระ พระรองในเรื่องนี้ออกโรงแล้วหรือเปล่านะ นั่นก็คืออิกนิสที่จะที่ที่จะที่จะต้องแปลงร่างเป็น trigger dark เพื่อไปสู้แล้วนะครับก็ ส่วนประเด็นในการคุมพลังของ trigger dark นี่ก็ เหมือนจะต้องปรับเอ่ออะไรนะ ความเข้าใจอะไรนี้สักนิดหน่อยเกี่ยวกับ ความความแค้นในใจแล้วนะ แต่เหมือนจะ บท บทตรงนี้ก็ดูจะ ง่ายง่ายง่ายไปหน่อยหรือหรือเปล่านะ อืม แล้วพอออกไปสู้ แล้วพอออกไปสู้เนี่ยก็ช่วยเคนโกะได้มา มาสู้เป็นซีนแบบพระพระเอกกับพระพระรองคู่กันก็ ก็ออกมาเท่ดีแล้วนะครับแต่ ฉากสุดสุดท้ายเนี่ยตอนปล่อยตอนปล่อยลำลำตอนปล่อยลำลำแสงเนี่ยก็น่าเสียดายอยู่ว่า ตัวของทริกเกอร์เนี่ย ใช้อาวุธในการเผด็จศึกมากกว่าที่จะใช้ลำแสงละเนาะอืมเหมือนจะขาย เหมือนเหมือนจะขายขายของไปมากไปหน่อย <laughs> ซีนนั้นถ้าใช้ลำแสงคู่กันมันจะเท่ขนาดไหนกันนะ อ่ะ แล้วก็ในตอนนี้ก็มีประเด็นเกี่ยวกับอะไรนะ หัวหน้าหน่วยอ่าใช่ หัว หัวหน้าหน่วยที่มีอาการแปลกๆไป อืม ก็เหมือนเขาจะดูแข็งมากขึ้นดูจริงจังมากเกินไปหรือหรือหรือเปล่า หรือว่าหรือว่ามันจะไปเชื่อมกับอ่า Ultraman trigger ตอนพิเศษอย่าง episode Z อ่า ที่เก็งกันว่าทริก เอ่อ Evil Trigger เนี่ยคือหัวหัว หัวหน้าหน่วยหรือหรือ หัว หัวหน้าหน่วยคนเก่าหรือหรือ หรือเปล่านะ เอ่อที่ผมคิดคิดที่ผมคิดไว้คือ Evil Trigger นี่คือหัวหัวหน้าหน่วยคนเก่าส่วนคนใหม่นี่จะอยู่เบื้องหลังเรื่องเรื่อง เรื่องนี้และเป็นละและเป็น last boss ตอนตอนตอนสุดท้ายหรือ หรือ หรือเปล่าก็ ต้องไปรอดูกันใน episode Z แล้วนะครับ อืม ก็ episode Z ก็จะฉายช่วงอะไรนะวันที่สิบแปด มี มี มีนาปีหน้าเนาะอืม เพราะว่าเพราะว่าสังเกตดูดีๆแล้วเนี่ยในตอนที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ยอืม หัวหน้าหน่วยดูมีอาการแปลกๆไปตอนที่ พูดถึงอุลตร้าแมนอย่าง ตอนที่พูดตอนตอนที่พูดถึงทริกเกอร์หรือไม่ก็ตอนที่ trigger dark ออกออกมาสู้แหละนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ที่ว่าเป็น ที่ Evil Trigger คือ หัวหน้าหน่วยคนเก่า ไปอีก แล้วเนาะ ก็สำหรับความรู้สึกหลังดูแล้วก็ประเด็นในตอนนี้ก็จะมีประมาณนี้แล้วนะครับ ก็คิดว่าตอนหน้าก็น่าจะมีเหตุการณ์สำคัญอะไรบางอย่างอีกนั่นแหละ ก็เข้มขึ้น เรื่อยๆแล้วเนาะเนื้อเรื่องเนี่ยแล้ว เจอกันใหม่ คลิปหน้าครับชวัส